ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Trip วันนี้เราพากันมาที่ไร่เหมือนจันทร์กันนะครับ ที่พุทธมณฑลถ้าเป็นไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Family Trip
สองข้างทาง
Channel เที่ยวให้สุดสนุกแบบมีสาระเปิดโลกทัศน์แห่งการชิมกับครอบครัว Family Trip วันนี้เราจะพาทุกคนมาเติมพลังใจกับธรรมชาติบำบัดใกล้กรุงเทพ ที่ไร่เหมือนจันทร์อำเภอครักจังหวัดนครนายก ที่นี่คือโอเอซิสเล็กๆ ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตเมือง เหมาะมากสำหรับใครที่อยากหนีความเครียดพักสายตาจากหน้าจอแล้วกลับมาสัมผัสธรรมชาติแท้ฮ่าฮ่าเริ่มต้นด้วยการเดินชมแปลงผักออร์แกนิก ที่ทางไร่ปลูกเองเก็บเองสดจากแปลง ใครสนใจสามารถเรียนรู้วิธีทำเกษตรพอเพียง หรือจะลองเก็บผักกลับบ้านก็ได้ มีโซนเลี้ยงไก่ไข่เป็ด และสัตว์น่ารักสำหรับเด็กๆด้วยนะครับ เด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีธรรมชาติแบบลงมือจริงสนุกและได้สาระสุด ฮ่าฮ่าอย่าลืมแวะโซนคาเฟ่ กาแฟหอมๆกับขนมโฮมเมดอร่อย ฮ่าฮ่าพร้อมวิวสวนสีเขียวรอบด้านบอกเลยว่าฟินสุด ฮ่าฮ่าและแน่นอนว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ทั้งมุมธรรมชาติมุมแนวคาเฟ่มุมบ่อปลา หรือแม้แต่มุมนั่งเปลใต้ต้นไม้ใหญ่ เรียกได้ว่าชิลครบจบในที่เดียว ถ้าใครกำลังหาที่พักใจในวันหยุด
เดินดีๆนะครับ
ไม่ไกลกรุงเทพเดินทางง่ายมาทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
ศาสตร์
ไร่เหมือนจันทร์คือคำตอบครับ
มันเป็นเมลอนนี่ครับ
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Family Trip Channel แล้วไปเที่ยวด้วยกันอีกนะครับ เที่ยวให้สุดสนุกแบบมีสาระเปิดโลกทัศน์แห่งการชิมกับครอบครัว Family Trip แล้วเจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
เครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรมรุ่นใหม่กรุงเทพมหานครอุ้ยเสียงอะไรครับเฮง เฮงเสียงอะไร เฮงดูดิ เฮงตัวอะไรอ่ะ มันบอกว่ากลับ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  นะมันบอกให้กลับไป มันบอกให้เรากลับไปเฮง นี่ กลับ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  กลับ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  สวนเมลอนนะครับ เมลอนนะครับ ผลปีศาจ ดิน เมลอนนะครับ ยังเล็กอยู่นะครับ นี่วิธีการปลูก พื้นยกพื้นครับผม ต้องให้น้ำทุกวัน นะครับ นี่ผัก กาดหวาน อันนี้ต้นอะไรผมไม่รู้ เพาะผัก เรียนรู้วิถีธรรมชาตินะครับ บรรยากาศปลูกแบบธรรมชาตินะครับ นี่เมลอนลูกเมลอน เมลอนลูกเหลืองๆลูกจริงๆเป็นไม้เลื้อยนะครับ มาแต่ใกล้ตายแล้ว แม่เฮงผมลูกผมล้มหน่อยครับ นี่เมลอน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวต้นมันตาย นี่เมลอนนะครับ นี่ลูกกำลังนี่เลยนี่เมลอนเราจะไม่จับนะครับ เต็มไปเลยหมดเลยอยู่ในดิน เราอยู่ในสวนเมลอนนะครับ ตัวลูกเหลืองๆด้วย นี่มีลูกที่ร่วงออกมาด้วยนะครับ จะลุกออกมา แล้ว ด้านข้างนะครับ นี่เมลอน ร้อนแดดไหมเฮงกลางร่มกลางร่มเดี๋ยวร้อนแดด กลางร่มดีๆ
ไม่ร้อนดีๆอะเพราะว่าพรุ่งนี้
ก็ที่เดิมที่เราผ่านมาเมื่อกี้แหละ ใช้ไปด้านนี้ก็ได้ ไปด้านนี้เหรอ
นี่เดินเล่นหรือว่า
เนี่ยเดินเล่นอยู่ครับ ถ้าเดินมาดีๆสิ อันนี้ใช้เป็นนักผจญภัยใช้พาเดิน ไม้ริมทาง ให้เราได้รับชมกันนะครับ เขาไว้ไล่แมลงครับ ว่ายน้ำ ไม่เอาไม่ไปแกล้งมัน เป็ดกับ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  สวัสดีครับเราก็ขอจบทริปไร่เหมือนจันทร์ไว้แค่นี้นะครับแล้ว ฝากกดติดตามช่อง Family Trip ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัวด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายร้านอาหารไร่เหมือนจันทร์นะครับ กินอะไร
ใช้กินคาโบนาร่าเธอจะกินอะไร สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ภายในร้านนะครับ การภายในร้านนะครับ แต่มีขนม ข้าวแตก ยังไม่หิว
เดี๋ยวรอ
รอพี่เขามาก็ได้
พี่นางมาแล้วมาสั่งก็ เคาน์เตอร์ อันนี้ประมาณ4
เราพาเด็กๆมาเดินดูต้นเมลอนนะครับ บรรยากาศ มีเครื่องปั้น เรียนรู้ครับ เราไปดูสวนเมลอน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ